สวัสดีค่ะ นกมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้ก็ได้มีมีดของหลวงพ่อกวยมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีสองเล่มนะคะสองขนาดนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมเล่มแรกกันก่อนเลยนะคะ เล่มแรกก็จะเป็น เล่มนี้นะคะ ด้ามรวมฝักความยาวอยู่ที่ห้านิ้วนะคะ ด้ามรวมฝักอยู่ที่ห้านิ้ว เป็นมีดของหลวงพ่อกวย ขนาดไซส์ปากกานะคะ ทุกท่าน ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ นี่ก็จะรัดด้วยอลูมิเนียมขาบินโตนะคะ ทุกท่าน นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ท่านก็จะลงอักขระ ยันไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมหาอุดนะคะ ทุกท่าน ความยาวเฉพาะใบมีดนะคะ มีความยาวอยู่ที่สองนิ้วครึ่งนะคะ ด้ามรวมฝักก็ห้านิ้วนะคะ นี่นะคะทุกท่าน ใบขาววาวเลยนะคะ ข้างมวลสารแน่นหนานะคะ ไม่โยกไม่คอนนะคะ มีดหลวงพ่อกวย วัดโพสิทธารามนะคะ มีความสวยงามนะคะ ทุกท่าน เป็นมีดไซส์ปากกานะคะ ท่าน นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นยันมหาอุดนะคะ มีดหลวงพ่อกวยเล่มนี้ สำหรับพกพาไปไหนมาไหนนะคะ ติดตัวนะคะ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหนนะคะ เราก็พกมีดของหลวงพ่อท่านติดตัวไปด้วยนะคะ ปกป้องคุ้มครองทุกเส้นทางนะคะ ทุกท่าน มีดหลวงพ่อกวย จังหวัดชัยนาทนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมหนึ่งเล่มนะคะ เล่มนี้ ก็ด้ามรวมฝักนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ด้ามรวมฝักก็อยู่ที่สิบสองนิ้วนะคะ ทุกท่าน ด้ามไม้ฝักไม้ความยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วนะคะ นี่ก็จะเป็นด้ายมงคลนะคะ นี่นะคะท่านด้ามไม้ฝักไม้ ของหลวงพ่อกวย วัดโพสิทธารามนะคะอันนี้ขนาดความยาวด้ามรวมฝักก็อยู่ที่สิบสองนิ้วนะคะ นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นใบขาววาวเลยนะคะ เป็นลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์นะคะ เล่มนี้นะคะ นี่ก็เป็นมหาอุดนะคะ ข้างมวลสารแน่นหนานะคะ ไม่โยกไม่คลอนนะคะ ทุกท่าน นี่ค่ะ มีความสวยงาม ท่านก็จะลงคาถาอักขระยันไว้ที่ใบมีดนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกท่านมีดหลวงพ่อกวยนะคะ นี่นะคะ เฉพาะความยาวของใบมีดก็จะยาวอยู่ที่ แปดนิ้วนะคะ ทุกท่าน ความยาวอยู่ที่แปดนิ้วนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากบูชามีดหลวงพ่อกวย เอาไปไว้หิ้งพระหรือว่าเราจะพกติดตัวไปไหนมาไหนนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวมากๆเลยนะคะ หลวงพ่อกวยท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ ทุกท่าน ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะมากๆเลยนะคะ ป้องกันภูตผีปีศาจนะคะ สิ่งไม่ดีมีร้ายพวก พวกลมเพลมพัด มนต์ดำมนต์ใสนะคะ นะคะ ไปไหนมาไหนแล้วก็พกมีดของท่านไปด้วยนะคะ ไม่งั้นก็เอาไว้ที่บ้านไว้หิ้งพระนะคะ กราบไหว้บูชาตั้งอธิษฐานจิตเอานะคะ นะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ ทุกท่าน ด้ามไม้ฝักไม้เล่มนี้นะคะ มีความสวยงาม เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน นะคะ ใบมีดขาวงาววาวเลยนะคะ ลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์นะคะ มีความสวยงาม นะคะ ทุกท่าน ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ สุดท้ายนกมีดหมอก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่กดกระดิ่งกดแชร์ให้นะคะ สุดท้ายนี้นกมีดหมอก็สวัสดีค่ะ